ตอนนี้เฮาต้องเร่งฉีดวัคซีนให้ได้หลายที่สุด เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะครึ่งประเทศแล้วที่เฮาฉีดได้ แล้วก็วางแผนฉีดเข็มที่ 2 ต่อเลย 2 เปอร์เซ็นต์หนึ่งเด้ครับที่เฮาฉีดไป
2 เปอร์เซ็นต์จั่งใดคือจั่งสั่งไปโดนล่ะ
นี่คือรายงานครับ รายงานคนฉีด
ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ ห่วย
อันที่ว่า 50 เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือคนลงทะเบียนนะครับ แต่ว่ายังบ่ได้ฉีด คนฉีดแค่ 2 เปอร์เซ็นต์
แล้วมันคาอีหยังเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เฮากำลังรอวัคซีนครับ
คือสิโดนแท้
ปี 65 กระทรวงสาธารณสุขถูกตัดงบครับ ตอนนี้งบของเฮาพอสามารถซื้อได้พวกยาบันดง แล้วก็พวกยาซางตราแมวเป่าครับ
ซื้อมาหาสิแตกหยังยาบันดงอะ
ยาบันดงอันซื้อมาให้นายกครับ ส่วนยาซางซื้อมาให้รองนายกป้อมครับ เห็นว่าเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บ
มันสิปวดแข้งปวดขาแนวใดนี่ งานการก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนี่ แล้วมากินข้าวบ่แซ่บแนวใด อ้วนคือจั่งกบชามนี่ ปานหยังว่ากินข้าวบ่แซ่บอยู่
ก็งบสาธารณสุขตอนนี้เฮาถูกตัดเด้ครับ เฮาซื้อหยังบ่ได้เลย นอกจากยาบันดงกับยาซางนี่ล่ะ วัคซีนก็จัดส่งล่าช้าครับ
โอ้ย ปลัดศรี ข้อยมอบหมายให้เจ้านะ ไปถามนำมึงดู วัคซีนมันส่งทางเครื่องบิน หรือมันใส่รถยิ้วแก่มา มันคือมาช้าตายแม่มันแท้
ค่ะ เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
แล้วก็ถามลาวนำ ระหว่างลาวกับวัคซีนอันใดสิออกก่อนกัน
ได้ค่ะ เดี๋ยวศรีจัดการให้
มันสิพัฒนาจาก 4.0 ไป 1.2 ซั่นบ่ บริหารประเทศได้นี่ สูคิดว่าสูเข้าค่ายลูกเสืออยู่ซั่นบ่